ไข่เจียว คืออาหารเย็นน้ำพริกปลาร้าปลาหวานทอดแล้วก็ไข่เจียวมีข้าวสวยมีผักด้วยเนาะพี่น้อง <laughs> อาหารเย็นของแม่บ้านอันนี้น้ำพริก 3-4 อย่างร่วมกันเลยเด้พี่น้องเราค่อยเอาไปเติมน้ำนิดนึงนะมันเป็นอันนี้ทั้งน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกปูน้ำพริก <laughs> สุยาง <laughs> แซ่บร่วมกันเลยจ้ะนั่นล่ะไปกินกันเลยจ้ะสวัสดีทุกผู้ทุกคนเลยจ้ากินข้าวแลง
สวัสดีครับทุกคน
อาหารแลงอาหารแลงพี่น้อง
บายบาย
ตามที่ได้บอกเลยจ้ะน้ำพริกน้ำพริกมะเขืออันนี้เป็นน้ำพริกนี่ร่วมกันเลยจ้ะเพราะว่าเอาอุ่นเสร็จแล้วตอนแรกว่าสิแยกกินเนาะเลยลองผสมกันเบิ่งว่าอันมันแซ่บบ่สินะ หนุ่มๆเพิ่นกินเทื่อหลังจ้ะ หนุ่มๆกินทีหลัง แม่บ้านกินก่อนเพราะว่าเดี๋ยวหมู่เพิ่นกินเนื้อนะหมู่เพิ่นกินเนื้อข่อยก็เลยแบบว่า เฮ็ดอาหารกินก่อน นี่ผักกาดแก้ว มะเขือ อันนี้อาหาร เที่ยงกับอาหารแลงจ้ะ ของแม่บ้าน <laughs> ปลาหวาน ปลาหวานของป้ากบแซ่บๆเด้อ ปลาหวานน่ะจ้ะ เห็นใครเดินมา พ่อบ้านเพิ่นติด เพิ่นเบิ่งกีฬา เพิ่นก็เลยว่าสิกินข้าวช้าแหน่จักหน่อย อ๋อ มีหลายคนถามมาเลยจ้ะ ประมาณ 3-4 คนนี่แหละว่า มื้อนี้เป็นวันเด็กเนาะจ้ะ แล้วสวีเดนน่ะ มีวันเด็กบ่ แฟนข่อยเพิ่นตอบข่อยว่าบ่มีเด้อจ้ะพี่น้อง บ่มีวันเด็กจ้ะ ก็เลยบ่มีหยังพิเศษ เพราะว่าบ่มีวันเด็ก เพราะว่า เขาให้ความสำคัญกับเด็กน้อยอยู่แล้วจ้ะ อยู่เมืองนอกเนาะจ้ะ ก็เลยบ่มีวันเด็ก ข่อยคิดเอาน่ะนะ คิดเอาเพราะว่าคนเมืองนอกอ่ะ เขาสิให้ความสำคัญกับเด็กน้อยแฮงนะ ข่อยก็เลยคิดว่ามันเป็นวันสำคัญ ทุกมื้อของเด็กน้อย <laughs> ประมาณนี้ ถ้วยตักไก่ <laughs> ไข่เจียวข่อยก็มีโอ้ยแลนหนิ ไข่เจียว นี่จะไข่เจียวเดี๋ยวพอเห็นไข่เจียวเดี๋ยวเอาถ้วยตั้งไว้นี่ บักเขืออยู่ ยังโอเคอยู่จ้ะ แต่ว่าข้างในเพิ่นสีดำแล้วนิดนึงอ่ะ
Hello.
อะไรกินปลาไหม
ไม่ ไม่เอา เดี๋ยวว่าอันนี้เอา
สลัดเหรอ
อือฮึ
ไข่เจียวไหม
ไม่เอา
เล็กมาบอกทุกคนว่าทำไมแม่กินคนเดียว
จะกินน้ำชุดเล็ก
กินทีหลัง
จะกินทีหลัง
กินทีหลังแม่ใช่ไหม
อือฮึ
อลิตึงคณิปให้แม่หน่อยลูก
อันนี้ด้วย อือฮึ ผักอร่อย
อะไร ก็กินผักกับแม่
อือฮึ
ข้างในเพิ่นสีดำแบบนี้จ้ะ เพราะว่าเขาแช่ตู้ไว้เนาะ
อืมผักอร่อย
ผักอร่อย
อือฮึ
แค่ผักก็อร่อยนะเล็ก
อือฮึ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  แม่มีผักตรงนี้ด้วย
ฝรั่ง ป้าป้า
เอากล้องมา
Yeah. What you want?
สวัสดีทุกคนก่อน
สวัสดีครับ
ฝรั่งอยากกินไข่เจียวไหม
Oh. I gonna eat.
ฝรั่งอยากกินไข่เจียวหรือเปล่า
Can I taste?
ฝรั่งอยากกินไข่เจียวไหม
Ja, please. Får jag?
แกงฝรั่ง อร่อยปะ
Mm.
แซ่บปะ
Mm. แซ่บเลย Jag ชอบมากๆ
ไอชอบมากๆ
Mm.
พรุ่งนี้ผมจะไปว่ายน้ำ
Now I go look football. Okay?
ไปฟุตบอล
Yeah. Bye bye.
พรุ่งนี้ผมจะว่ายน้ำ
ไปเบิงฟุตบอลพรุ่งนี้ว่ายน้ำ
อือฮึ
Ska jag sända?
Imorgon ska jag simma.
Va?
Imorgon ska jag simma.
Ja.
บ๊ายบาย
อะไรเพิ่น ไปว่ายน้ำกับหมู่ มื้ออื่น หลายคนอยู่เพิ่นบอก เล็กอเล็กกี่คนจะไปว่ายน้ำอ่ะลูก
ฮะ
อเล็กจะไปกี่คนพรุ่งนี้
Hvor mange?
เออ
หนึ่งสองสอง สาม
สามคน
Jeg og Trias.
ไปกี่โมง
Kvart over 10. Så vi kommer dit 10:30.
ใครไปส่ง
Pappa.
พ่อสิไปส่ง
Mhm.
ไม่หมู่ไปนำกันอีกสองร่วมกับเพิ่นเป็นสาม
Mhm. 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 Mhm.
หิวข้าวเด้อพี่น้องเพราะว่าข้าวเที่ยงบ่ได้กินจ้ะ อือหือ น้ำพริกเลิศแห้งจ้ะ ทุกคน ห่อผัก ห่อผักพี่น้อง เห็ดเขือเหล็ก
Oh, hello, man.
มากินให้เบิ่งอีกแล้วนะจ๊ะ
แซ่บบ่แม่
จะกินอะไร
ไม่เอา Vänta till någon kyckling
หิวแล้วเสียเล็กอ่ะ
ไม่
แล้วพ่อก็ดูฟุตบอลอยู่อ่ะ
ไม่เหี่ยว เรียนไปกินไหม อันนี้อะไรมา
น้ำพริก
เผ็ดจริงๆเลย
ไม่เผ็ดมาก จริง
ไม่เอาไม่เอา แม่ชอบกินปลา แม่ชอบกินข้าวสวย
อเล็กมาวนเวียนแม่นี่บ่หยังเลยจ้ะข่อยว่าเพิ่นหิวข้าว
ไม่ใช่
จริง
ไม่ใช่
อเล็ก 5 minuter komma till mamma.
โอเค
กินทั้งมือกินทั้งช้อนมันเนี่ย บ่เว้าภาษา ปลาหวานแซ่บ แซ่บพี่น้อง เล็กเอ้ย
แม่ไปหาหน้าที่
เอาโทรศัพท์แม่มาด้วย
โอเคตอนเช้าโทรศัพท์
อืม
โอเคป้ามา
อืม โอ้พี่น้องนั่นแหละ กินบ่เบาเลยจ้ะ <laughs> นั่นแหละกะเดี๋ยวสิกินต่อจ้าเดี๋ยวนั่นกะเดี๋ยวคลิปวิดีโอมันสิยาวไปมันตัดต่อบ่ได้เนาะจ้าจังใดกะขอบคุณสุผู้สุคนเนาะจ้าหลังจากนี้อาจจะได้เบิ่งคลิปของ สามหนุ่มกินข้าวเนาะจ้าตอนนี้กะแม่บ้านกินอิ่มแล้วกะขอตัวก่อนเด้อจ้าสวัสดีเด้อจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า
สวัสดีครับบ๊ายบาย
กินต่อจ้า